สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้ครับก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรถกันครับ ก็ขอฝากไว้เลยนะครับว่า เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ มีบริการหลังการขายให้สามเดือนเต็มๆนะครับรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะครับและก็อะไรต่างๆครับนานสามเดือนนะครับออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับร้านของเราบริการหลังการขายดูแลให้คุณลูกค้าเต็มที่เลยนะครับ อาจจะเห็นกันนะครับว่าที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือ Mazda นะครับ วันนี้ก็เอาตัวเป็น Mazda สี่ประตูนะครับ Mazda หนึ่งจุดห้า ซีดานปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ใครที่ตามหารถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับในคลิปนี้ก็ขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับแถมราคานะครับสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถกันเลยนะครับไปครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้า Mazda สอง คันนี้กันก่อนเลยนะครับด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับเป็นโคมฉายหลอดไส้ธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้นะครับ สเกิร์ตรอบคันมีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ สภาพสวยๆสปอร์ตสปอร์ตเลยครับน่าใช้มากเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับตัวนี้ล้อจะเป็นล้อคู่ตัวนะครับเป็นล้ออัลลอยคู่ตัวนะครับขอบสิบห้านะครับ อันนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มซ้ายขวานะครับแล้วก็มีที่กระจกมองข้างด้วยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ มือเปิดประตูของเขาไม่ได้มีติดตั้งกันรอยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กันสาดประตูมีให้แล้วนะครับทั้งสี่บาน ติดสเกิร์ตมาสวยๆรอบคันเลยนะครับสวยมากเลย สำหรับด้านท้ายนะครับของเขานี่โอ้โห สวยมากนะครับตัวนี้เป็นตัวซีดานสี่ประตูนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบหลอดนะครับเป็นหลอดธรรมดานะครับ มีเซ็นเซอร์ parking มาให้สองจุดเท่านั้นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ สามารถพับได้นะครับ แบ่งพับได้ด้วยนะครับหกสิบ สี่สิบนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสภาพดีนะครับพร้อมใช้งาน สภาพใหม่ๆนะครับไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับ แผงประตูข้างครับทั้งสี่บานก็จะเป็นหนังหมดเลยนะครับกุด้วยหนังนะครับตัดด้วยหนังแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ กุญแจนะครับมีกุญแจรีโมทแบบมีดพับมาให้หนึ่งดอกเท่านั้นเองนะครับไม่มีสำรองนะครับนี่ครับ แต่ก็ยังเป็นกุญแจรีโมทอยู่นะครับมีมาให้เพียงหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับ ภายในใหม่ๆนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับนี่ครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ สภาพสวยงามสภาพใหม่ๆปูนาก็เบาะหนังสีดำนะครับสภาพใหม่ไม่ชำรุดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะนั่งนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็เอ็นเข้าเอ็นออกครับเป็นแบบหกทิศทางนะครับ ภายในสวยมากนะครับ อุปกรณ์ต่างๆสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเพราะร้านของเราก็วารันตีให้เลยนะครับว่าสามเดือนนะครับ ดูแลคุณลูกค้าไปเลยนะครับสามเดือนวารันตีของเรานะครับ ที่อื่นว่ายังไงไม่รู้นะครับแต่ของเราดูแลให้คุณลูกค้าแน่นอนครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะครับ มีแอร์แบ็กในตัวนะครับ ไม่มี multifunction นะครับ ซ้ายขวาไม่มีเลยนะครับ เป็นแบบ Unitrain สามก้านเลยนะครับ เลขไมล์ก็น้อยมากครับ หนึ่งแสน ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ พร้อมมาตรวัดต่างๆครับ วัดความเร็ว วัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็สถานะต่างๆครับ เดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ เครื่องเล่นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่นคู่ตัว ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวของเขาเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ ระบบปรับอากาศก็เป็นสวิตช์มือหมุน สาม ปุ่มครับ ใช้งานง่ายๆครับ ดูแลรักษาง่ายๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ขับสนุกประหยัดน้ำมันต้องเกียร์ธรรมดาครับ ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้รับรองครับ ขับสนุกมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ไป test ได้ไม่เรียบร้อยแล้วครับ ขับสนุกครับ อัตราทดต่างๆ ระบบคลัตช์ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ รถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับ เหมาะเลยนะครับ ราคาก็สบายกระเป๋านะครับ ใครที่กำลังต้องการรถไว้ใช้งานนะครับ ตอนนี้นี่ผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากนะครับ ค่างวดเบาๆก็ส่งสบายๆนะครับ เอาไว้ใช้งานกันนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะครับสำหรับ Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เบนซินล้วนๆ ไม่เคยดมแก๊สอย่างใดเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่ตัวถังครับ หัวน็อตเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ซ้ายขวา ฝากระโปรงก็เดิมๆครับ ไม่มีขยับนะครับ คันหน้านะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆ แล้วมีก็ระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับ เอาไว้ใช้งานครับ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่งสบายๆนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านเซลล์ขายของร้านเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านก็ยินดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากรถ Mazda สอง ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ไว้ด้วยนะครับ รถทรงสบายๆครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ ในคลิปต่อไปมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ